ครับสำหรับการ save งานด้วย CADian นะครับ CADian นั้นก็รองรับ การ save งานให้เป็น AutoCAD โดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน 2010 ไล่ลงมาจนถึงเวอร์ชัน Release 2.5 นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ได้แค่ AutoCAD 2010 เองหรือ แต่ผมอยากจะบอกว่า AutoCAD ตั้งแต่เวอร์ชัน 2010 11 12 13 และปัจจุบัน 14 นั้น ก็ยังใช้ไฟล์ format ของ AutoCAD เวอร์ชัน 2010 อยู่นะครับ ก็ผู้ใช้งาน CADian ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่า ถ้า save ไปแล้ว AutoCAD 2014 เปิดได้ไหม ก็บอกได้เลยนะครับว่าสามารถเปิดได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบในการ save เป็น AutoCAD 2010 กันก่อนนะครับ ทำการเลือก path ที่จะ save งานนะครับ ผมเลือกเป็นโฟลเดอร์ที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ว่างเปล่าที่ด้านขวามือนะครับ ทำการตั้งชื่อ file name ผมใช้ drawing 3 เลยแล้วกันครับ หลังจากนั้นก็ save ครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ไฟล์ drawing 3.dwg ซึ่งแน่นอนครับ ไฟล์ .dwg นั้นก็สามารถไปเปิดใน AutoCAD ได้ นะครับ